ก็เอา <laughs> เย้สไปเดอร์แมน
นนชอบสไปเดอร์แมน
No way เขาชอบเดดพูล
ไม่ตอนนั้นตอนวันเกิดแบบตอน8-9 ขวบพ่อก็ซื้อสไปเดอร์แมนให้นนท์ โอ้ยขอบคุณครับ น่ารักมากเลยขอบคุณครับผม
ไอ้เต้ารักยิ้ม ที่ทุกๆคนเขารักเอ็นดูนะนนท์ไม่ใช่ชมแต่เรื่องงานอ่ะ ชมว่าเป็นเด็กนิสัยดีใส่ใจคนอื่น
ขอบคุณมากครับ
ทำให้ บรรยากาศในการทำงานดีป่านนี้ก็ยังได้นอน
พ่อขอถ่ายรูปกับเค้กหน่อยดิพ่อนะมาหนึ่งสองสาม
เอาสไปเดอร์แมนก่อน
เฮ้ยแป๊บนึงกดผิดกดผิด
โอเคโอเค
เอาสไปเดอร์แมนก่อน
โอเค
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, Happy birthday,
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday.
Happy birthday to you.
ขอบคุณครับขอบคุณ
Happy Birthday นะต้ารักยิ้ม
ชื่นใจไหมเตง
Can't go hold me down. You can't tell me what you do, where you go. คุณน่ารักไปไหมผมอยากจะเข้าไปจีบ ก็กลัวใจร้าย แก้มของเธอมันนุ่มไม่อยากจะแบ่ง